สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันนะครับสำหรับฮานอยประจำวันนี้เป็นฮานอยปกตินะครับเพราะว่าฮานอยอื่นไม่ได้คำนวณนะฮะ อ่ะกลับมาครับวันนี้เมื่อวานนี้ถ้าเดินตามสูตรก็เข้าห้ากับสามนะครับแต่บังเอิญไม่เลือกสูตร เอ๊ะ พอไม่เลือกสูตรทีไรมันออกทุกทีเลยฮะเมื่อวานหนึ่งห้าสี่แล้วก็สามหนึ่งนะครับ ถ้าฮานอยเนี่ยนะฮะถ้าเขายังแบบนี้อยู่นะครับสามหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งสี่แล้วก็สามหนึ่งอีก วันนี้ก็น่าจะหนึ่งสี่ <laughs> หรือยังไงฮะเออไม่ก็สามหนึ่งหรือหนึ่งสาม มีใครจะตามไหมฮะหนึ่งสามสามหนึ่งหรือว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ ออกจากบ้านนี้ฮะหรือว่าจะห้าสี่ เออเขาประหยัดเลขหน่อยนะครับสำหรับฮานอยนะ อ่ะวันนี้ครับก็น่าจะเดินตามสูตรนะฮะ น่าจะเดินตามสูตรเพราะว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับถ้าสูตรยังเดินอยู่นะฮะนอกจากเขาจะกลับไปเหมือนเดิมฮะสามหนึ่งกับสี่หนึ่งนะฮะอ่ะวันนี้ครับ เด่นหกกับห้าครับ นี่ผมคำนวณผมไม่ได้ใช้ตัวเปิดของฮานอยนะครับฉะนั้นก็ ตามก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่เนาะเพราะเป็นแนวทางนะฮะบางท่านก็ อาจจะไปตรงกับสำนักนู้นสำนักนี้นะฮะ อ่ะมาครับหกฮะจับคู่เลยดีกว่าครับ หก หนึ่ง หก หกอะไรฮะเนี่ยหกสามเนาะอ่าหกสามฮะ เน้นหกสามแล้วกันนะครับ กลับด้วยนะฮะ แล้วก็หกแปดครับ เอาหกห้าก่อน แล้วก็หกแปดนะฮะ นี่ หกหนึ่งหกสามหกห้าหกแปดเน้น หกสามนะครับเน้นหกสาม แล้วก็มาที่ห้านะครับ ห้าเมื่อวานห้ามาแล้วนะห้าหนึ่งครับ ห้าหนึ่ง ห้าสามครับ แล้วก็ห้าแปดเนาะ นะฮะ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับฮานอยวันนี้ แต่ถ้า มาตัวเดิมก็น่าจะเป็นสี่หนึ่งหรือสามหนึ่งนะครับหรือว่าห้าสี่ แต่ถ้าฟันให้ผมฟันตัวนี้นะครับ สามหก สามหกหกสามนะฮะ กลับ เนาะกลับนะฮะต้องกลับด้วยนะ นั่นคือแนวทางของฮานอยนะครับประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ แล้วก็ฮานอยบางครั้งนะครับมันก็ชอบออกตามวันที่ด้วยนะฮะ ยี่สิบเจ็ดฉะนั้นก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะฮะขอให้โชคดีนะครับเฮงๆนะฮะวันนี้ครับสวัสดีครับ